สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการเอกรัฐไอทีนะครับมาพบกันเป็นประจำอย่างนี้เลยทุกๆวันเสาร์นะครับ ก็คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมสัปดาห์นี้ มาพบกันเร็วนะเพราะเนื่องจาก วันศุกร์ที่6นะครับเดือนธันวาคมจนถึงวันอาทิตย์ที่8นะครับก็คือผมมีติดก็คือไปทัศนศึกษานะครับที่จังหวัดประจวบนะครับ ผมก็เลยมีการถ่ายรายการเอกรัฐไอทีแล้วก็อัปโหลดลง YouTube ล่วงหน้าก่อนวันเสาร์เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่52แล้วรายการเอกรัฐไอทีครบรอบ1ปีแล้วนะครับ ก็ใครที่ชมผมเนี่ยมาตลอดชมรายการเอกรัฐไอทีมาตลอด1ปีเต็มเนี่ยก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับที่ติดตามผมมาตลอด1ปีเต็มนะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่52ครบรอบ1ปีแล้วนะครับที่จริงนะครับรายการเอกรัฐไอทีเนี่ยวันครบรอบนะเป็นวันที่15นะครับวันที่15ธันวานะครับเป็นวันครบรอบเอกรัฐไอทีนะครับแต่ตอนที่5แต่ เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นตอนที่52นะครับก็เลยครบรอบ1ปีนะครับ ซึ่งทุกๆ52ตอนเนี่ยรายการเอกรัฐไอทีก็จะครบ1ปีนะครับแต่วันที่15เป็นวันครบรอบรายการเอกรัฐไอทีนะคือเหมือนกับว่าเป็นวันเกิดนะครับ เอาละครับก็ถึงแม้รายการเอกรัฐไอทีจะครบรอบ1ปีนะครับ เราก็จะนำก็คือจะมาเล่าข่าวสารไอทีมาให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับเสาร์หน้าเนี่ยก็จะเข้าสู่ปีที่2แล้วนะครับกับรายการเอกรัฐไอทีนะครับ เอาละครับไม่เสียเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเราไป ข่าวแรกกันนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวแรกกันนะครับมาพูดช่องทางการติดต่อรายการนะครับใครที่มี Facebook นะครับเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับที่ www.facebook.com/ekarat it นะครับเปลี่ยนชื่อลิงก์ใหม่แล้วนะครับเป็นเอกรัฐ IT นะครับหรือพิมพ์ตรงช่องค้นหาได้นะพิมพ์คำว่าเอกรัฐ IT นะครับ หรือใครที่มี Twitter เข้าไปกดติดตาม follow กันได้นะครับที่ @folk_2555 นะครับ folk ก็สะกดว่า FOLK นะครับ Instagram นะครับ IG ก็ชื่อเดียวกับ Twitter เลยนะครับเอาละครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวแรกกันเลยนะครับ ข่าวแรกนะครับกับเรื่องของ อีก4ปีนะครับยอดสมาร์ทโฟนในไทย40ล้านนะครับ ต้องขออภัยแป๊บนึงนะเพราะตัวหนังสือมันเล็กนะครับ Frost and Sullivan นะครับมองปี60สมาร์ทโฟนในไทยพุ่งถึง40ล้านเครื่องจากปัจจุบันอยู่ที่15ล้านเครื่อง ใช้งานแท็บเล็ตจะแตะ 20 ล้านเครื่อง โดยแอป LINE นะครับ มีการจ่ายเงินใน App Store กว่า 65% ในขณะที่อัตรา การพัฒนา ฟิกนะครับบรอดแบนด์ไทย ยังต่ำนะครับ แนะภาครัฐควรหนุนการลงทุนนะครับ นายมาร์ค ไอน์สไตน์นะครับ นักวิเคราะห์จาก Frost and Sullivan นะครับ บริษัทวิจัยชั้นนำระดับโลกกล่าวว่า ปัจจุบันโมบายถือเป็น ตัวขับเคลื่อน อุตสาหกรรมนะครับ ICT ไทยจะเห็นได้จากยอดการใช้งานสมาร์ทโฟนมีอยู่ราว 15 ล้านคน หรือประมาณ 30% นะครับ ทั้งนี้มองว่าปี 2557 นะครับ จะเพิ่มขึ้นเป็น 20 ล้านคน และปี 2560 จะเกินกว่า 40 ล้านคน กินสัดส่วน 2 ใน 3 ของประชากรไทย โดยตัวกระตุ้นที่ดีที่สุดคือ 3G และ 4G นะครับ ในขณะที่ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ จะยังครองความเป็นผู้นำโดยมีส่วนแบ่งตลาดกว่า 50% ซึ่งการเติบโตปีนี้จนถึงปี ขออภัยครับ จนถึงปี 2560 จะโตประมาณ 36.4% รองลงมาคือ iOS เติบโต 39.3% ตามด้วย Windows นะครับ เติบโต 88.4% สำหรับแท็บเล็ตนั้น ปัจจุบันมีประมาณ 5 ล้านรายนะครับ คิดเป็นการเข้าถึง 6% แต่แท็บเล็ต จะสร้างรายได้ในส่วนของ Data และ บริการเสริมอื่นๆด้วยขนาดจอที่ กว้างกว่าสมาร์ทโฟน ทำให้การเล่นเกมและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อความบันเทิงมีความนิยมที่สูงนะครับ ทั้งนี้จากผลสำรวจปีหน้านะครับจำนวนผู้ใช้งานแท็บเล็ตจะอยู่ที่ 7.5 ล้านราย ส่วนปี 2560 เกือบ 20 ล้านราย โดย iPad ยังมีความได้เปรียบแง่การแข่งขันสูงสุดกว่า Android นะครับ ตลาดเกมในไทยนะครับ ได้รับอานิสงส์จากการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคโมบาย ขณะนี้โม เมนต์นะครับตั้มนะครับบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเริ่มมองเห็นได้ชัดเจนและปีนี้จะมีมูลค่าตลาดรวมที่ 125 ล้านดอลลาร์ แบ่งเป็น PC ออนไลน์ 45% คอนโซล 30% ส่วนโมบายและแท็บเล็ต 23% และปัจจุบันแอปพลิเคชันที่มีการพูดถึง สูงที่สุดใน App Store ไทยคือ LINE นะครับ โดยมีการใช้จ่ายเงินบน App Store ในสัดส่วนกว่า 65% นายมาร์คนะครับ กลับมองว่าในความล่าช้าของการให้บริการ 3G และ 4G ในไทยส่งผลดีนะครับทำให้มีเวลาและช่องว่างสำหรับการเติบโตเพราะ โมเดลขออภัยครับโมเดลนะครับที่จะทำให้อยู่รอด ได้จากการดำเนินธุรกิจที่ต่างประเทศจะพบว่าผู้ให้บริการจะต้องลงทุนพัฒนาธุรกิจใหม่นอกเหนือไปจากแวดวงนะครับโทรคมนาคมนะครับ ส่วนนักพัฒนารายใหม่ๆนะครับที่กำลังมองหาโอกาสบุกเบิกธุรกิจขอแนะนำว่าควรมุ่งไปในพื้นที่ที่ Apple หรือ Google ไม่ได้ครอบครองอยู่ก่อนที่ ขออภัยครับ Apple หรือ Google ไม่ได้ครอบครองอยู่ก่อนจะดีที่สุดนะครับ นอกจากนี้ยังพบว่าการพัฒนาด้าน ฟิกนะครับไลน์ในไทยค่อนข้างต่ำมาก ทั้งๆที่เป็นธุรกิจที่สามารถรักษาการเติบโตของรายได้ ได้แบบคงที่ดังนั้นบริษัท TOT จำกัดมหาชน บริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดมหาชน ควรขยายบริการ การเข้าถึงให้มากขึ้นโดยรัฐควรหันมาให้ความสำคัญและสนับสนุนด้วย จะเห็นว่าประเทศที่มีการใช้งาน ICT ที่สูงและมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งมาจากการสนับสนุนของภาครัฐบาลนะครับ และนี่คือข่าวแรกนะครับกับเรื่องของอีก 4 ปีนะครับ ยอดสมาร์ทโฟนในไทย 40 ล้านนะครับ เราไปข่าวที่ 2 กันเลยนะครับ กับเรื่องของกสท.นะครับ โอด เสียหายกว่า 300 ล้านนะครับ หลังเน็ตใช้งานไม่ได้นะครับ ลูกค้าเดือดร้อนนะครับ กสท.นะครับแจงเกิดความเสียหายประมาณ 200-300 ล้านบาทจากเน็ตล่ม โดยมีลูกค้าเสียหายราว 92,000 ราย ด้านกรรมการผู้จัดการใหญ่ระบุเตรียมลงทุนแบ็กอัพเพิ่ม พร้อมเข้มงวดความปลอดภัยทุกศูนย์ป้องกันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ นายกิติศักดิ์ศรีประเสริฐนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดมหาชน เปิดเผยถึงกรณีที่ผู้ชุมนุม ทางการเมืองนะครับเข้ามายังพื้นที่อาคารกสท.บางรัก และมีผู้ไม่หวังดีปะปนมา กับถล่มผู้ชุมนุมด้วยโดยได้เข้ามาตัดกระแสไฟฟ้า ทั้งระบบหลักและระบบสำรองของอาคารตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2556 ในเวลาบ่าย 3 โมงนั้น โดย การประเมินผลกระทบเบื้องต้นพบว่ามีลูกค้าที่ เช่าวงจรอินเทอร์เน็ตนะครับของกสท.ทั้งหมด 92,000 รายที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งเป็นทั้งลูกค้ารายย่อย ลูกค้าองค์กรทั้งในและต่างประเทศนะครับ ความเสียหายเบื้องต้นนะครับ คาดว่าจะเสียหายราว 200-300 ล้านบาท จากลูกค้าจำนวน 92,000 ราย ที่ได้รับผลกระทบจาก เน็ตล่มนะครับในครั้งนี้ ส่วนจะชดเชยให้ลูกค้าหรือไม่ คงต้องพิจารณารายละเอียดตามสัญญาของลูกค้าในแต่ละรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กสท.ได้เร่งกู้ระบบไฟฟ้าและบริการต่างๆ ภายหลังประสบปัญหาไฟฟ้าดับ โดยใช้เวลา 3 ชั่วโมงในการกู้ ระบบราว 80% และได้ทยอยเชื่อมต่อระบบ ให้ใช้งานได้จนเสร็จสมบูรณ์ 100% ในช่วงเช้าของวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2556 โดยภายหลังจาก เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นทำให้กสท.ต้องกลับมาทบทวนและปรับปรุงลงทุนเกี่ยวกับระบบสำรองทั้งหมดเพื่อเตรียม การรองรับในอนาคต ขออภัยแป๊บนึงนะครับ ทั้งเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติและเหตุ ที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ด้วย เพื่อป้องกันเกิด เหตุการณ์ซ้ำรอยอีก นอกจากนั้นในช่วงระหว่างนี้กสท.ได้ข้อความร่วมมือ จากสถานีตำรวจบางรัก ในการส่งกำลังตรวจ 1 กองร้อยนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยที่อาคารบางรัก พร้อมทั้งยังเข้มงวดในการตรวจคนเข้าออกทุกศูนย์ของกสท.ที่ตั้งเน็ตนะครับ Work Backup ไว้ด้วยนะครับขณะที่ความคืบหน้าการดำเนินคดี กับบุคคลที่มาบุกรุกสถานที่กสท.และตัดกระแสไฟฟ้านั้นกสท.ได้มีการแจ้งความกับสถานีตำรวจบางรักแล้วตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2556 ที่ผ่านมาพร้อมทั้งได้ให้ฝ่ายกฎหมายเข้ามาดูแลนะครับ และนี่คือข่าวสุดท้ายนะครับกับเรื่องของกสท.โอดนะครับเสียหายกว่า300 ล้านหลังเน็ตล่มนะครับลูกค้าเดือดร้อนนะครับก็ต้องขออภัยแป๊บนึงนะครับเนื่องจากคือช่วงนี้คือสัปดาห์นี้ผมปวดหัวนิดนึงก็เลยเห็นหนังสือไม่ค่อยชัดนะครับเพราะหนังสือตัวมันเล็กนะครับ เอาแล้วนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับช่วง IT อัปเดตนะครับ เรามาอีกช่วงหนึ่งเลยนะครับกับช่วง IT Mobile กับการมาอัปเดตสเปคโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับสัปดาห์นี้พิเศษนะครับผมขออ่านสเปคคร่าวๆนะครับ3รุ่นนะครับ ไม่เสียเวลาเลยนะครับเรามาฟังรุ่นแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออภัยแป๊บนึงนะครับปวดหัวนิดนึงนะครับ รุ่นแรกนะครับที่จะมาพูดนะครับรุ่น Samsung Galaxy Note 10.1 นะครับ รุ่น 2014 Edition นะครับอันนี้ใครที่เคยใช้ Note 10.1 ตั้งแต่ Note 10.1 รุ่นแรกเนี่ยอันนี้คือ Note 10.1 ออกมาใหม่แล้วเป็นรุ่น 2014 Edition นะครับ เรามาดูสเปคกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็ รองรับ 3G เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวขออภัยแป๊บนึงนะครับ รุ่นนี้ก็ใช้ Micro SIM นะครับ จอแสดงผลนะครับ Super Clean นะครับก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ LCD นะครับระบบสัมผัส Multi Touch นะครับขนาดจออยู่ที่ 10.1 นิ้วนะครับความละเอียด 2560 คูณ 1,600 พิกเซลนะครับ รุ่นนี้ก็ถ้ารุ่นไหนที่มีคำว่า Note เนี่ยก็จะมีปากกานะครับเป็นปากกา S Pen นะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ Android 4.3 Jelly Bean นะครับ CPU นะครับอยู่ที่ 2.3 GHz นะครับความจำเครื่องอยู่ที่ 32 GB RAM 3 GB นะครับเพิ่ม Micro SD สูงสุดไม่เกิน 64 GB นะครับ สำหรับกล้องนะครับกล้องหลังนะครับจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับมีแฟลชนะครับกล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับ ความละเอียด HD นะครับ 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะครับ ปริมาณแบตนะครับอยู่ที่ 8,220 มิลลิแอมป์นะครับโอ้รุ่นนี้ถือว่าผมอยากได้นะครับ ขนาดนะครับอยู่ที่ขนาดของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 171.4 คูณ 243.1 คูณ 7.9 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของ Note 10.1 2014 Edition นะครับอยู่ที่ 535 กรัมนะครับ หนักนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นแท็บเล็ตนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ก็ใครที่ สนใจรุ่นนี้ก็ อาจจะลองไปหาซื้อกันได้นะครับ รุ่น Galaxy Note 10.1 นะครับ 2014 Edition นะครับ เอาละไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้สำหรับ สาวก BlackBerry นะครับ ใครที่ชอบ BlackBerry ก็ฟังรุ่นนี้เลยนะครับ กับรุ่น BlackBerry Z10 ที่จริงรุ่นนี้เนี่ยเข้าไทยมานานแล้วนะครับ ช่วงประมาณเมษายนพฤษภาคมประมาณนี้นะครับ เอ้ยหรือไม่ก็ประมาณมิถุนายนนะครับ ถ้าเดาผิดก็ขออภัยเพราะผมไม่ค่อยเก่งอะไรเท่าไหร่นะครับ สำหรับรุ่น BlackBerry Z10 นะครับ มาดูสเปคกันเลยนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับ 3G เหมือนเช่นเคย รุ่นนี้ใช้ Micro SIM นะครับ ระบบสัมผัส Multi Touch นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 4.2 นิ้วนะครับ ความละเอียด 1280 x 768 พิกเซลนะครับ 356 ppi นะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ BlackBerry 10 นะครับ หน่วยประมวลผลนะครับ Qualcomm นะครับ MSM นะครับ 8960 Snapdragon Dual Core นะครับ CPU นะครับอยู่ที่ 1.5 GHz นะครับ ความจำเครื่องอยู่ที่ 16 GB RAM 2 GB นะครับ เพิ่ม Micro SD สูงสุดไม่เกิน 32 GB นะครับ กล้องนะครับ กล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล มีแฟลชนะครับ กล้องหน้านะครับ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับ ปริมาณแบตนะครับอยู่ที่ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับ ขนาดของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 65.6 คูณ 130.9 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 136 กรัมนะครับ ราคาของ BlackBerry Z10 นะครับ ราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่ 29,000 บาท ราคาล่าสุดนะครับคือ 9,900 บาทนะครับ ใครที่เป็นสาวก BlackBerry อาจจะถึงแม้รุ่นนี้ก็จะเริ่มนานแล้ว แต่ใครที่อยากใช้ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ วันนี้สัปดาห์นี้พิเศษนะครับ ผมขอ เล่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น HTC One X Plus นะครับ One X Plus นะครับ ถ้าอ่านเพี้ยนก็ขออภัยด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับ 3G เหมือนเช่นเคย รุ่นนี้ใช้ Micro SIM นะครับ จอแสดงผลนะครับ HD Super Super นะครับ LCD 2 นะครับ 16 ล้านสีนะครับ ระบบสัมผัส Multi Touch ขนาดหน้าจออยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด 1280 คูณ 720 พิกเซลนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ Android 4.1.1 Jelly Bean นะครับ CPU อยู่ที่ 1.7 GHz นะครับ ความจำเครื่องอยู่ที่ 64 GB แรม 1 GB นะครับ รุ่นนี้น่าจะเพิ่ม micro SD ไม่ได้ เพราะว่าในข้อมูลไม่ได้บอกไว้นะครับ กล้องดิจิตอลนะครับ กล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีแฟลชนะครับ กล้องหน้านะครับ ความละเอียด 1.6 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่นะครับ 2,100 มิลลิแอมป์นะครับ ขนาดของตัวเครื่องอยู่ที่ 69.9 คูณ 134.3 คูณ 8.9 มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 135 กรัมนะครับ ราคาตอนเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 21,900 บาทนะครับ ราคาล่าสุด 17,900 บาท ที่จริงรุ่นนี้ก็นานแล้วนะครับ แค่เอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ และนี่คือรายการเอกรัฐไอทีใน สัปดาห์นี้นะครับ ก็ ครบรอบ 1 ปีแล้วนะครับ เข้าสู่ปีที่ 2 แล้วนะครับ ในวันเสาร์หน้านะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ที่ติดตามผมมาตลอด 1 ปีเต็ม ก็ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับ ติดตามผมไปตลอดหลายๆ ปีเลยนะครับสำหรับรายการเอกรัฐไอทีผมจะนำข่าวสารสาระไอทีมาฝาก ให้คุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้รายการเอกรัฐไอทีหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ขอ Happy Birthday นะครับ รายการเอกรัฐไอทีขอให้อยู่ ใน YouTube ไปนานๆนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับ Happy Birthday รายการเอกรัฐไอทีนะครับ ขอลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ